สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมวันนี้อยู่กับทินกร ชาแนล นะครับผมคุณนะพี่น้องมาเที่ยว อ่าเรื่องบรรยากาศพี่น้องวัดอุทุมพรนะครับผม วัดอุทุมพรเป็นวัดอ่าถ้ำพญานาคจำลองนะครับ พาพี่น้องเข้าไปเบื้องข้างในนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านจอดรถครับพี่น้องกว้างขวางนะครับผม วัดนี้กำลังจะมีชื่อเสียงนะครับผม ผมจะตามทำบุญหมดแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้ คุณนะพี่น้ององค์พระใหญ่ องค์พระใหญ่พี่น้อง ลานจอดรถคนหลายหลายพี่น้องขนาดตอนนี้ประมาณ บ่ายสองโมงนะครับผมหลังจากเสร็จธุระนะผมมาธุระอ่า บ้านญาตินะครับผม มาทำธุระนะครับผม ธุระเรื่องที่ดินที่ดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ญาติทั้ง นี่นะครับ เพราะว่าแบบว่าบรรยากาศแบบ <coughs> ก็คือมันอยู่ใกล้บ้านบ้านญาตินะครับ นะครับพี่น้อง มันจะเป็นแบบเป็นถ้ำพญานาคจำลองที่กำลังสร้างขึ้นมานะครับผม พี่น้อง ก็ที่ผมมามันพระท่านมีผมประมาณนี้เด้พระท่านมี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบื้องข้างในพี่น้องมันจะเป็นถ้ำ เดี๋ยวมันจะไปฉีดตรงนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ บ่หายดอก เพราะว่าตรงย่นนี้มันหาย แถวนี้หายแต่ว่าตรงนี้มันนี่ครับเป็นซิลิโคนรอยต่อ เดี๋ยวมันจะไปฉีดตัวนี้ครับนัดกับหมอแล้วนะครับ หลังจากเสร็จงานเพื่อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเก็บบรรยากาศอยู่ข้างในพี่น้องบรรยากาศที่อยู่ข้างในมันเป็น โอ้หลายอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องค่อยค่อยติดตามแล้วกันบรรยากาศข้างในนะครับผม ว่ามันจะสวยขนาดไหนมันจะเป็นถ้ำ ถ้ำจำลองอ่ะพี่น้องถ้ำจำลองเป็นถ้ำจำลองนะครับ เป็นถ้ำมีพญานาคมีอะไรสวยงามนะครับผมวัดอุทุมพร อ่าชื่อวัดอะไรเดี๋ยวผม สีไว้หน้าปกนะครับผมเฮ็ดไว้หน้าปกให้เบิ้งพี่น้องนะครับผม นะครับ อ๋อนี่ พี่น้องวัด วัดศรีมงคลรัตนนารามวัดศรีมงคลรัตนนารามนะครับผมพี่น้องแผน แผนที่นะครับ แผนที่ตรงไปเที่ยวนะครับพี่น้อง
ก็แต่เนี่ยเปลี่ยนสูตรให้หลานก็แล้วเนาะ
เอานะครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ้งพี่น้องพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นนี่ครับพี่น้อง เป็น พานบายสีนี่ครับ <coughs> บูชานะพี่น้องเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมบูชา นี่คือพาน บายสีองค์ปู่องค์ย่านะพี่น้ององค์ปู่องค์ย่าคืออยู่ข้างในพี่น้องอยู่ใน อยู่ในถ้ำตอนนี้เขาอยู่ปากถ้ำแล้วพี่น้อง ปากถ้ำจำลองนะครับผมวัดอุทุมพร นะครับ เป็นองค์ปู่องค์ย่านะครับผม เป็นพานบายสี นะครับ เป็นพานบายสีองค์ปู่องค์ย่านะครับผม แล้วก็ผลไม้ ผลไม้นะครับผมนี่คือองค์ปู่องค์ย่า อืมเป็น มีทิวทัศน์รอบๆนะพี่น้อง นะครับ นะครับ อันนี้เป็นทางเข้าพี่น้องทางเข้าของไหนนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะเข้าพาเข้าไปเบื้องบรรยากาศข้างในนะพี่น้องนะครับ บรรยากาศข้างในคือสวยมากนะครับผมเคยมาแล้วนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วก็จะเป็นนี่ครับบรรยากาศนะครับ แบบสวยมากครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นของบูชานะครับ มันจะเป็นของบูชานะพี่น้อง ลูกแก้วพญานาคเป็น องค์ปู่องค์ย่านะครับผม สองฝั่งทางเข้าพี่น้อง นี่ครับ อ่า มาเสริมบุญเสริมดวงเสริมชะตาพี่น้องนะครับไหว้พระก้อนขอวันพักนะครับ ครับกำไรแขนพญานาคพี่น้องประมาณเนี้ย พญานาคต่างๆนะครับ ตามราคาบูชานะครับผมเก้าสิบเก้านะครับ นะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับพี่น้องเขาเห็น แบบเป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำนะ ครับ คนคนหลายพี่น้อง เพื่อนพี่น้อง เข้ามาเราเย็นเลยอ่ะพี่น้อง แบบยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนี่ยแต่ว่ามันสวยแบบเพิ่นเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วนะครับ อยู่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม พี่น้อง พี่น้อง แบบสวยอ่ะพี่น้อง นะครับ แบบสวยเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ บรรยากาศแบบสวยนะครับพี่น้อง เขาเฮ็ดดีครับค่ะพี่น้อง เราเก็บบรรยากาศนะครับผม ขณะตอนนี้บ่ายสองกว่าจะบ่ายสามพี่น้องเนี่ย นะครับพี่น้องเบิ้งครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลย เฮ็ดเหมือนทำเฮ็ดทำเหมือนจริงนะครับ รอบๆบรรยากาศรอบๆนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของบูชาเหมือนเดิมครับพี่ ของบูชานะครับผมของบูชา นี่อยู่รอบถ้ำนะครับนี่เป็นเสือเสือที่ระลึก โอ้องค์ปู่พี่น้อง ยอดสวยมากพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ องค์พระนอนนะครับผมพี่น้อง สวยมากพี่น้อง สวยงามมากนะครับผม เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ อ่าผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่อุทุมพรพิสัยนะครับอุทุมพรนะผมอยู่อุทุมพรเด้อพี่น้อง อย่างนี้ครับพี่น้อง ขอพรปู่ย่านะครับ นี่คือองค์ปู่ พี่น้อง สวยงามนะครับ ซื้อของมาถวายแบบนี้พี่น้อง ข้างบนก็เป็นเหมือนถ้ำพี่น้อง คนหลายนะครับผมมากราบขอพรในพี่น้องผู้ใดว่างนะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับผม พี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่พี่น้อง อุทุมพรเพิ่นกราบไหว้อ่ะนะครับติดตามข้างนอกนะผมมันมีอีกหลายหม่องนะครับพี่น้องออกจากถ้ำมาแล้วนะครับออกจากถ้ำพญานาคมาแล้วนะครับผมจะเป็น มาเบิ่งอีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับผม จะเป็น นี่ครับ องค์แม่ตะเคียนนะครับพี่น้อง องค์แม่ตะเคียนแล้วก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นตะเคียนใหญ่นะพี่น้องต้นตะเคียนใหญ่เลยนี่ครับ นี่ครับ ต้นตะเคียนใหญ่พี่น้อง เห็นนะเพิ่นเอามาลูบเอาเอาเลขเอาเบอร์ <laughs> พี่น้องเบิ่งว่างามครับ ต้นตะเคียนนะครับผมบรรยากาศ
ถ้ำ
บรรยากาศนะครับผมโอ้เด็กหน่อยมาหลายแถวบัดนี้
อะตอมถ้ำ
<laughs> มาฟังนี่เด็กหน่อยหลายบัดนี้
อะตอม
<laughs> อืม
ถ้ำ
นี่ครับ จะเป็นเข้าไปนี่พี่น้องนี่
แล้วไปบึ้งห้ามห้ามเข้าไป
ของแม่ตะเคียนนะต้นตะเคียนนะพี่น้อง
ห้ามเข้าไปว่าไปเล่นต่ออยู่หลังว่าสีดิหัวตอนต้นไม้
นี่ครับ ต้นตะเคียนนะครับผมพี่น้อง
แปลกประหลาดมากเลยเหมือนต้นไม้
เห็นบ่นี่
มันยังเหมือน
รูปเพิ่นรูปเอาเลขอ่ะ ต้นใหญ่ครับพี่น้องนะครับ
โอ้
<coughs> โอ้ย <coughs> ต้นตะเคียนนะผมออกจากถ้ำมาก็เป็นมองร้านต้นตะเคียนพี่น้อง มีองค์แม่ตะเคียนมีอย่างนะครับไหว้กราบไหว้นะผมเลยจะออก ขาลงไปค่อยจะกราบไหว้นะครับ นี่ครับ เก็บบรรยากาศนะครับผม
ตอบเขาแตะเราเอาไปให้แม่ปุ้ย
ไปเบิ้งพี่น้อง สวยงาม แล้วก็ลงไปประมาณหมดแล้วพี่น้อง โอ้ ลงไปนะครับ ลงไปก็จะเป็นร้านนางเล่นนางหยังพี่น้องคุณนะครับ ร้านคุณเห็นไหม ร้านคุณ ร้านพุ่นนะครับพูดนะ แบบกว้างขวางไงพี่น้องกว้างขวางไงเลยอ่ะ อ่า เราติดตามครับ อันนะครับพี่น้องก็นี่ก็เขา เขาทำเขายังเรียบร้อยนะครับผมเขาไปในถ้ำเขาไป อ่าเบิ้งแม่ตะเคียนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ สิกลับแล้วนะครับพี่น้องเดินทางกลับนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณ อ่าที่รับชมจนจบคลิปขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมวันนี้มาหอดนี่ครับลานจอดรถนะครับผมจะกลับแล้วพี่น้อง อ่ะ กลับไปกับสิเดินก่อนที่เดินทางเข้าบ้านพักนะพี่น้องนะครับผมเอามาทำบุญก่อนอ่าทีมงานแก๊งลูกหมูก็กลับต้องหวานนะครับผมมาเฮ็ดธุระอะไรก็ให้แก๊งลูกหมูก็ได้กลับทั้งบุญนะครับผมผมมาเฮ็ดธุระของผมครับ นะครับผมเฮ็ดธุระเสร็จแล้วก็ เออพอดีว่างๆเนี่ยก็เลยเข้าวันที่สิบเอ็ดก็ได้แล้วพี่ทั้งสี่หน้ามีงานสิบสองพี่น้อง สิบสองเหรียญทั้งยำเว้นยำคืนนะครับผมยำเช้ายำเว้นยำคืนนะครับ นะครับผมพี่น้องเลยว่างๆก็เลยเอออยู่ใกล้ๆบ้านพอดี ก็เลยออกมาเที่ยวนะครับเอาขอบคุณที่ให้การรับชมทินกร ชาแนลขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับผม นะครับผมคลิปหน้าสิเป็นอีหยังคอยติดตามแล้วกันครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ